ตัวจริงสักที ตัวจริงเลย
ครับ
จำนงท่าจริง
จำนงจำนงยาออกมาเปล่ายา เอาเวียนเทียนนะโยมนะ รู้สึกโยมเวียนกันแล้วเกินหน้าเดิมรับแขกเวียนแล้วก็เวียนมาอีก งงเลยผม
พี่เขาเวียนหัวเลยใช่ไหม
อ๋อใช่แต่ไม่เมื่อยโยมชอบคนชอบคุยอ่ะ
ทวินอัตพันธ์
ทวินทวินทวิน
เลี้ยงรับไหม
รับรับมารับมา
พระก็ว่าหน้าเดิม
โยมเราอีน้ำใส่
มันก็หน้าเดิมต้องเข้าไปรับ
ช่วยกัน
จากจิต
ๆไม่ต้องห่วงรับผลไปเถอะ
จำหลัด
เนี่ยกินเลยนะโยมเนี่ย
จำหลัดจำหลัด
นี่ครับนี่ครับ ไม่ได้นะกินเลยนะ
จำหลัด
โยมจำหลัด
ทองคำโพธิน
ทองคำทองคำทองคำ
สุมารีสังแย้ม สุมารีสังแย้ม สุนันจำปานิน
บ้านมันอยู่แล้วอยู่เต็มเลย
วันนาแซ่เอง
โดดขึ้นเลยนะ
ปีชาหลักเมือง
ช้าช้า
เขามีคนเข้าไปรับ
สิทธิกานา
บริพัตรบริพัตร
บริพัตร
บริพัตร
จงรักเครื่องทองดี
จงรักครับ ที่ที่ยืนนอนยังไม่ถึงชื่อเนาะ
ญาติเลยนะ
มานิตทิพย์วงศ์ อนุสรณ์
อนุสรณ์
อนุสรณ์ไม่ของเยอะจังเลย นั่นน่ะ
เขาฝากกันฝากเขา
อ๋อไปตรงไหนมาเนี่ย
ของนายของอนุสรณ์
ไปไหนมา
ก็รู้ว่าหลวงพี่ต้องมาผมก็มาเลย
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
เมื่อวานถ้ารู้อยู่เต็นท์ผมก็ไปที่เต็นท์นะเมื่อวานเข้าเวรอยู่
โอเค
นะ
ชั้นบน
นะ
นอนชั้นบน
แวะแวะเยี่ยมบ้านเมื่อกี้ถ่ายรูปไปบ้างวันนี้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
บ้านน่ะ
บอกข้างล่างบ้านดาบสองข้างบนหมวด
ถ่ายรูปไปบ้างแล้วไปลง เขาไปเมื่อมาบอกให้บ้าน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 คนขับรถเจ้าบ้านนี่เป็นอย่างนี้นี่
เฮ้ย เดี๋ยวไปยืนตรงนั้นแล้วเดี๋ยวให้พี่ต้องถ่ายไป
ถ่ายไปบ้างว่ามันทุกข์ขนาดไหน
พอเลย
ประสานอันนี้ประสานเลย
แล้ว
อันนี้ไว้หัวเลยเดี๋ยวเราจะโทร เฮ้ยสุผางเนี่ยสุผางสุผางไม่เขียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ตลอด
ตลอดอีกแหละ
ทำไมเพิ่งมาเนี่ย
เออเอามา
อ๋อจะคว่ำเหรอวะ
ไม่ได้ยินนะคะ
ฮะ
ไม่ได้ยินค่ะ
อ้าวไม่ได้ฮะหูตึงอ่ะ
ไม่ได้ยินหูไม่ดี
โอ้ตายแล้ว
ไม่เป็นไรถ่ายไว้งั้นน่ะ
ชื่ออะไรโยม
โยมชื่อแกะ
ชื่อแกเอาก็ได้ยิน
ชื่อสุพางสุพาง
มุสานั่นเนี่ยได้ยินนะเนี่ย
ฮะ ได้ยิน
ได้ยินบ้างนะ
ฟังปากฟังปาก
อยู่ไหนบ้านอยู่ไหนเพิ่งมาถึง
สุพางอยู่ข้างวัดทองอลามนะคะ
วัดทองอลามตรงเนี้ยนะเอามาเพิ่งมา
ค่ะ ใต้นู้นไม่ใช่ตรงนี้นะใต้นู่น
อ๋อนึกว่าเพิ่งดู
อยู่ท้ายสุดเลยค่ะ
เหรอเป็นไงห้องน้ำห้องท่าเขาได้ดีอยู่ไหม
ไม่มีค่ะอยู่นอนเรือกลางคืนนะคะ
โอ้นอนเรือ
นอนเนี่ยเรือเนี่ย
โอ้แล้วทำกินไงอ่ะ
ก็ก่อไฟหุงเตาถ่านได้กินมั่งอดมั่งกินมั่งอะค่ะ
โอ้โหชีวิต
ชีวิตรันทด
ชาวบ้านแถวท่าซุง
โน่นโน่นวัดทองอลามเราไปดูหมู่บ้านวัดทองอลาม
โซนนู้น กินบนเรือครับสุภาษิตก็บอกกินบนเรือนนะครับแต่ว่าจุดๆๆอันนี้กินบนเรือครับ
ฉี่ข้างบนเรือด้วยค่ะ
ถ่าย อ่ะฮะ
ฉี่บนเรือก็มังรอง
อันนี้ไม่ต้องบอกอะไรโยม
ค่ะ
ไม่ต้องบอกหมดก็ได้แล้วชีวิตอยู่อยู่กี่คนครอบครัว
คนเดียวอะค่ะ
มาทำไมกันนะ ลูกหลานไปไหนหมด
เขาไปอยู่ที่อื่นกันหมดอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ๋อตายแล้ว
ชีวิตรันทด
อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบค่ะ
หกสิบ
ค่ะ
โอ้แสยิกพอดีเนี่ย
หลวงพี่คุยกัน
แต่นี่ก็แปลว่าอะไรอะ
หลวงพี่คุยกับเมีย ดาวร้าย ลิเกด้วยก็ยิงเจ้าบทเจ้ากรใหญ่เลยหลวงพี่
อ๋อ
อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อ
อ๋อยังไม่เชื่อ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
โอเคครับ
เพราะว่าไม่ดีจริงๆจริงๆแล้ว
เดี๋ยวจะส่งหัวเรือออกนะ
เอาค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าเรือล่มนะ
ค่ะไม่ล่มอย่าไปล่มมันดิ
เอาหมวดมาสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
อ่าสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
อันนี้หมวดครับบ้านหมวดนะครับเกิดอุทกภัยน้ำท่วมหมดเลยครับ
ครับผมครับ
เพิ่งแวะไปดูนะครับเนี่ยครับหมวดสอ
นี่
สำรวจ ประจำเขตแถววัดทรงเรานะครับ อาหารที่เอาไปนี่จะไปฝากแล้วไปกินเองครับ
เอาไปให้เขาครับ
เอาไปให้ครับรับอาสาเอาไปส่งบ้านที่อยู่ลึกๆนะครับ
ครับผม
รู้สึก เป็นไง ชาวบ้านโซนนี้รู้สึกดีใจไหม
ก็ดีใจครับ
แล้วดีใจเหรอ
ดีใจครับที่หลวงพี่ต้อมมาเยี่ยมเยียนครับ
ต้องพูดดีๆนะเพราะเขาออกอินเทอร์เน็ตอยู่ทั่วโลก
ครับผมดีใจครับที่หลวงพี่ต้อมเยี่ยมเยียนครับยังเป็นห่วง
แล้วแล้วของหมวดสองมีไหม
มีครับมีชุดหนึ่งครับ
นี่ครับตำรวจพลเมืองไทยที่ดีนะครับ
ครับ
เวลาน้ำท่วมก็มาช่วยชาวบ้านเป็นปากเป็นเสียงครับตะโกนร้องเปล่ามารับของกันนะอย่างนี้เปล่า
ใช่ครับต้องวิ่งไปขนรับขนส่งให้มาแจกเขาทุกวันแล้วครับ
แล้ว แต่ก่อนผิวดีครับเดี๋ยวนี้ผิวคล้ำดำหมดเลยครับเพราะว่าต้องปฏิบัติทั้งภารกิจทั้งกลางวันกลางคืนช่วยชาวบ้านโดยเจ็บป่วยก็ต้องเรือลำนี้ครับ
ดำไปเลยครับ ทุกวันนี้ต้องไล่ลูกไล่เมียไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วครับทุกวันนี้อยู่ก็หมาสามตัวครับ
เชิญเขาเรียกเขาเรียก เขาเรียกเชิญเชิญเชิญ นะ ก็หวังว่าน้ำคงจะลดนะได้กลับไปภารกิจหน้าที่ที่วัดสุงเหมือนเดิม
ครับผม
นะ
ครับ
ก็ไม่รู้จะพูดไงนะ
ครับผม
น้ำท่วมแล้วก็ขอลดไวๆแล้วกัน
ครับผม
นะมีอะไรจะฝากไปถึงกับพ่อแม่พี่น้องไหมข้างนอก
ก็ไม่รู้ว่ามันตื้นตันใจนะครับว่า
โอ้โหผ้าเช็ดหน้าดิ โอเคครับนะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยหมวดสองครับนะตำรวจไทยดีๆคนหนึ่งนะครับ
ครับผมครับขอบ
แต่ก่อนเป็นดาบตอนนี้หมวดแล้วนะครับเราจะไปถามอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพุทธธรรมยานนะครับ นะวันนี้ลงทุนลงทุนมาเองครับ เป็นไงครับ ได้มีโอกาสมาร่วมแจกของกับมูลนิธิศูนย์สงเคราะห์ นะครับหลวงพ่อปานหลวงพ่อมหาวิทยาลัยธรรมโลเป็นไงบ้างครับ เห็นชาวบ้านรู้สึกเป็นไงบ้าง ครับ ท่านยิ้มอย่างเดียวครับท่านแสดงทางถ่ายทอดทางแววตาแล้วก็
ให้พลขับแล้วให้ในร้อยขับมีไหมครับ
อารมณ์ออกมานะครับว่า ซาบซึ้งใจแล้วก็ดีใจ
ให้พลขับแล้วให้ในร้อยขับมีไหมครับ
ที่ได้มาช่วยกันคนไทยครับ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับนี่นะครับแผ่นดินไทยเรา ยังโชคดีมีเมืองพุทธนะครับจิตใจดีงามเห็นว่าทั่วประเทศเวลาน้ำท่วมก็เห็นว่าผู้เสียสละ ออกมาช่วยชาวบ้านนะครับมาช่วยวัดช่วยวาช่วยที่ศูนย์รวมต่างๆนะครับแต่เวลาเราไม่มีภัยเราก็ต่างคนต่างอยู่ทำมากินปกตินี่แหละครับเมืองไทยเมืองสยาม เมืองยิ้มครับดูรอยยิ้มผมสิครับยิ้ม เอาให้ยิ้มให้กล้องหน่อยครับเป็นไงครับที่อุตส่าห์นำทีมงานมาถึงนี่มายากมาง่ายไหมพี่
ว่าก็ถ่ายมาทุกตลอดไม่ใช่เหรอ
โอ้โหก็เอาออกจากปากดิพี่เออออกจากปากดิ
ดูที่ดูน้ำไหลที่เห็นไหมเนี่ยมายากหรือมาง่าย
นี่น้ำไหลยืน ยืนแจกของบนน้ำครับ เป็นหมู่บ้านแรกนะครับที่เราลงเหยียบบนพื้นธรณีได้ครับทุกหมู่บ้านนี้เราต้องลอยเรือแจกของนะครับนะนี่ท่านเป็นพระอยู่โซนเขตนี้ครับจึงจะรู้คุ้งน้ำนะครับมา ปกติพวกผมมานี่หลงนะครับหลงหมด
ลงกุ้งน้ำ
หลงคุ้งน้ำครับ ตอนนี้ทีมงานเรานี่ก็รู้สึกดูใบหน้าเลยครับ
นี่อาจารย์โรงเรียนอาจารย์โรงเรียนอาจารย์โรงเรียน
อาจารย์โรงเรียนเป็นไงรู้สึกยังไงครับ ตอบคำอื่นก็ได้ครับ เหรอรู้สึกว่าได้เสียสละแล้วสนุกไหมครับ อาจารย์เจี๊ยบลงทุนอะไรบ้างครับ นอกจากรอยยิ้มแล้วก็โรงแรมแล้วมีอะไรครับ ไม่มีนะถ้าเกิดไปลำบากกว่านี้ไปไหม ไปเหรอเกิดเราต้องลุยคอไปแจกเขาเนี่ย ไปเหรอโอ้โหนะครับนี่ครูเจี๊ยบครูโรงเรียนอีกคนหนึ่งครับอันนี้เป็นช่างภาพประจำวัดนะครับโยมปีชานะครับแกจะมาตอนกลางวันเพราะว่าพึ่งแสงเขาว่างั้นโอเคครับเป็นไงครับมีความประทับใจไงบ้างที่ทีมงานบุญที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันมาแจกชาวบ้าน มองมองทางนี้ครับมองทางนี้ครับ เป็นไงครับ
คือเราได้เอาของที่ญาติโยมบริจาคที่บริจาคเนี่ยเอามาแจกแบ่งให้ชาวบ้านบ้างที่เขาเกิดอุทกภัย
อ่า ครับ ครับ
ครับ
นะ
ก็ดีเป็นการให้ญาติโยมได้บุญ
อ่าครับ
สมัยหลวงพ่อมีไหมครับอย่างนี้
นะ
สมัยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน
สมัย พระเดชพระหลวงพ่อเคยมีอย่างนี้ป่ะครับ
มีครับมีครับ
มีเหมือนกันนะครับเรา
ตั้งแต่
เป็นลูกเป็นหลานนะครับก็ได้มาสืบทอดเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ นี่ก็เป็นคนรุ่นเก่าคนหนึ่งครับสังเกตดูนะครับรอยย่นแล้วก็รอยสักขึ้นแล้ว โอเคนะครับขอบคุณมากครับคุณโยมปีชานะครับช่างภาพประจำวัดเรานะครับ ครับครับ จะให้กล่าวขอบคุณเป็นตัวแทนชาวบ้านแต่ว่ากลับหมดแล้วจะไปเรียกมาใหม่ก็ไม่ได้ครับ ได้ของแล้วหนีหมดเลยอะนะ
ก็ในนามในนามของตัวแทนชาวบ้านท่าซุงหมู่ที่หนึ่ง
มาไงครับ บอกบอกบอกชื่อหน่อยครับบอกชื่อหน่อยอบตชื่ออะไรครับ
ผมนายบำเพ็ญสาโรจน์ครับสมาชิก
นายบำเพ็ญสาโรจน์อ่า
อบต ท่าซุงหมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งท่าซุงครับ
กล่าวขอบคุณเป็นในนามตัวแทนหน่อย
ก็ก็ ขอเป็นตัวแทนชาวหมู่หนึ่งท่าซุงนะครับขอบคุณคณะของหลวงพี่ต้อมทุกทุกท่านเลยนะครับที่มา
ฮะ ครับ หลวงพ่อแล้วกันนะครับ
ครับครับพระเดชพระคุณครับ
หลวงพ่อพระครูประหลัดอนันต์ นะ
ก็ ขอบคุณแทนครับ ที่มีความเมตตาเอาถุงอาหารยังชีพมาอนุเคราะห์
เฮ้ยโอ้ตกใจหมด
แก่ ญาติพี่น้องชาวหมู่หนึ่งที่ทุกข์ระกำลำบากถึงทุกวันนี้นะครับ
นึกว่าอะไรมันดูหนังอะไร โอเคครับ
อย่างน้อยก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
อ้าวพวกเรามาเราก็ตบมือเขาแล้วกันนะโอเคนะทีมงานก็ตบมือให้นะครับกล่าวเป็นตัวแทน เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ต้องต้องต้องลากลับนะ